เท่มาก อาจารย์เสียงปรบมือให้อาจารย์แคมป์หน่อย สักนิดหนึ่งนะคะโชว์หน่อย เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟัง เสียงเรียมไงแล้ว เป็นเสียงของเรียมคนเก่า พี่เฝ้าตามหา ให้กลับสุพรรณ พ่อแม่เรียมตายวัวควายไร่นาเรียมนั้น ไม่มีใครเขาจัดการ จริงหรือพี่ขวัญคนดี ของเรียม ขอบคุณจ้า เป็นไงล่ะจ๊ะ ขอมาก็ต้องจัดให้สาวเพชรบุรีผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวสาวนครชัยศรีน่าจะบทเพลงอื่นแทนเนาะถ้าถ้าได้ทั้งสามบทเพลงเลยก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะคะต้องมีอะไรให้รอคอยกันสักหน่อย